การเมืองภายในของกัมพูชามีบทบาทอย่างมากในการผลักดันให้รัฐบาลใช้ประเด็นกับไทยเป็นเครื่องมือเบี่ยงเบนหรือฟื้นฟูความนิยมของตนเอง สรุปการเมืองภายในของกัมพูชามีส่วนยังไง หนึ่ง การถ่ายโอนอำนาจจากฮุนเซนไปสู่ฮุนมาเนต ปี สองพันยี่สิบสาม ฮุนเซนลาออกและส่งต่ออำนาจให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่คือลูกชายของเขาฮุนมาเนต แต่ความนิยมของฮุนมาเนตในกลุ่มประชาชนบางส่วนยังไม่มั่นคง การเปิดประเด็นปกป้องดินแดนจากไทยเป็นวิธีปลุกชาตินิยมเพื่อสร้างความให้รัฐบาลใหม่ สงครามหรือความขัดแย้งภายนอกกลยุทธ์รวมใจคนใน สอง ความไม่พอใจของประชาชนในประเทศ ชาวกัมพูชาจำนวนมากยากจน ขาดโอกาส ว่างงานโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน การจำกัดเสรีภาพ การเลือกตั้งไม่โปร่งใส รัฐบาลกลัวการลุกฮือ หรือม็อบแบบอาหรับสปริงจะเกิดขึ้น การปลุกศัตรูภายนอกเช่นไทย เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจและปลุกกระแสสนับสนุน สาม ควบคุมสื่อและใช้วาทกรรมรักชาติ รัฐบาลควบคุมสื่อกัมพูชาแทบทั้งหมด ข่าวที่เกี่ยวกับไทยละเมิดสิทธิหรือไทยอ้างเขตแดน ถูกเผยแพร่อย่างจงใจ ใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพว่ารัฐบาลต้องออกมาปกป้องอธิปไตย ทำให้คนในประเทศมองผู้นำว่าเข้มแข็งและรักชาติ สี่ ปูทางสู่อำนาจระยะยาวของตระกูลฮุน การสร้างสงครามหรือความขัดแย้งจะช่วยให้รัฐบาลใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ขยายอำนาจ และให้ลูกหลานผูกขาดอำนาจต่อเนื่องในนามผู้ปกป้องชาติ กลยุทธ์นี้เคยใช้มาแล้วหลายประเทศในอดีตเช่นซีเรีย ลิเบีย พม่า สรุปแบบเข้าใจง่าย รัฐบาลกัมพูชาไม่เพียงรบกับไทยเพราะเรื่องดินแดน แต่ยังใช้ไทยเป็นเครื่องมือฟื้นความนิยม รักษาอำนาจและเบี่ยงเบนปัญหาภายในประเทศ ขอบคุณที่รับชมครับ